ยามเช้าของบล็อกเกอร์สาวสุดร่ำรวยอย่างลูซี่ มันสามารถเรียกว่าเช้าอันแสนสดใสได้เสมอเลยล่ะ สุดท้ายก็เช้าสักทีอรุณสวัสดิ์นะจ๊ะผู้ติดตามทุกคน ฉันนี่หลับสบายมากเลย ตอนนี้ฉันก็พร้อมจะถ่ายวิดีโอให้ทุกคนดูแล้วล่ะ ทุกวันฉันต้องได้กินกาแฟหอมๆแบบนี้ แอนโทนีคนรับใช้ของฉันเขาเอามาให้ฉันเสมอเลย เดี๋ยววันนี้ฉันจะพาทุกคนไปดูกิจวัตรประจำวันยามเช้าของฉันนะจ๊ะ ทุกวันเนี่ยฉันต้องออกกำลังกายเสมอ ตอนนี้ฉันต้องออกกำลังกายหน่อยละ ที่จริงแล้วเหตุผลที่ฉันรวยก็เพราะว่าฉันตื่นเช้าแบบนี้แหละ ไม่ใช่เพราะคุณพ่อคุณแม่ของฉันเป็นมหาเศรษฐีหรอกนะ ยามเช้าของสาวสุดร่ำรวยอย่างเวเนซ่าจะเป็นยังไงบ้างเนี่ย เอ้ยไม่มีอะไรแย่ไปกว่าเสียงนาฬิกาปลุกแบบนี้แล้ว ฉันอยากกลับไปฝันต่อจัง อยากนอนต่ออ่ะ มันจะดังอยู่ทำไมนะเนี่ย ท่าทางเธอจะโกรธมากเลยล่ะ แบบนี้ไม่ดีเลยนะ ดูเหมือนว่านาฬิกาปลุกของเวเนซ่าจะเหมาะสมกับสถานะของเธอมาก นี่ล้อกันเล่นหรือเปล่าอ่ะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ ฉันยังนอนไม่พอเลย สำหรับสาวขี้เซาอย่างเวเนซ่า การตื่นนอนตอนเช้าเนี่ยเป็น challenge ที่ยิ่งใหญ่มาก ฉันบอกให้พวกนายหยุดได้แล้วไง ถ้าฉันจ่ายเงินให้พวกนาย พวกนายจะหยุดไหม ฉันเบื่อเรื่องนี้เต็มทนแล้วนะ ฉันไม่อยากเครียดแบบนี้แล้ว ไม่งั้นตีนกาต้องขึ้นแน่เลย เธอหลับอีกแล้วเหรอเนี่ย งั้นพวกเรามาต่อกันเลยดีกว่านะ เอ้ย พอกันที ฉันทนไม่ไหวแล้ว เพลงของพวกนายมันเสียงดังมาก ออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ นี่ไม่ใช่ความผิดพวกเรานะครับ ก็คุณบอกให้พวกเรามาเล่นดนตรีทุกเช้าเป็นเวลา10 นาทีไม่ใช่เหรอ ดูเหมือนว่ายามเช้าของหนุ่มไม่ค่อยมีเงินอย่างเขาจะไม่ค่อยสดใสสักเท่าไหร่ เอ้ยฉันหลับสบายมากเลยอะ เออถึงเวลาต้องตื่นนอนแล้ว เอ้ย ต้องไปแปรงฟันก่อนแล้วล่ะ โชคดีนะมีคนโยนยาสีฟันแบบนี้ทิ้งด้วย ฉันต้องรีบหน่อยแล้ว ไม่งั้นสายแน่ ฉันไม่อยากมีฟันสกปรกสกปรกหรอกนะ ฉันชอบรดน้ำต้นไม้จัง ฉันเนี่ยทำทุกวันเลย ฉันไม่เคยให้คนรับใช้ของฉันมาช่วยเลยล่ะ ตอนที่ลูซี่กำลังดูแลต้นไม้ของเธอ น้ำที่หยดลงมาจากกระถางต้นไม้ ก็ทำให้เนสามารถแปรงฟันของเขาได้ โอ้ ตอนนี้ฉันหิวจังอะ ทุกคนอย่าลืมไปซื้อคอร์สดูแลต้นไม้ในโปรไฟล์ของฉันด้วยนะ วันนี้ฉันมีอะไรเป็นมื้อเช้าบ้างเนี่ย โอ้ นี่มันมะเขือเทศนี่นะ ไหนดูหน่อยสิ มีไก่ด้วยเหรอ แจ็คพอตชัดๆ พวกเขาทิ้งมันลงมาได้ยังไงกันนะ มีผักกาดด้วย วิกำลังอยากกินอยู่พอดีเลยอะนี่มันสวรรค์ชัดๆ ตอนที่คุณไม่ค่อยมีเงิน คุณก็มักจะมีความสุขกับอะไรแบบนี้แหละ แค่ผักกาดก็ยังทำให้เนทมีความสุขได้เลย ดูเหมือนว่าเขาจะมีจิตใจดีมากเลยล่ะ กินให้อร่อยนะ ฉันไม่เคยเห็นเลยแบบนี้มาก่อนเลยล่ะ วันนี้พวกเราจะมาทำอาหารเช้าจากของเหลือที่อยู่ในตู้เย็นกันนะคะ เราต้องใช้เครื่องปั่นแบบนี้ด้วย ใส่อาหารลงไปได้เลย แอนโทนีใส่กล้วยลงไปเลยนะ แล้วก็ใส่องุ่นลงไปด้วยจ้ะ ได้เลยครับ ตอนนี้มื้อเช้าของเราต้องดีต่อสุขภาพมากแน่นอนค่ะ อย่าลืมเพิ่มโปรตีนด้วยปลาแบบนี้ นี่แหละของเหลือในตู้เย็นของเรา สมูทตี้ของเราเนี่ยต้องมีรสชาติดีมากแน่นอน เสร็จแล้วปั่นมันรวมกันได้เลย ฉันอยากชิมสมูทตี้ของฉันไม่ไหวแล้วอะ เนี่ยมันคงจะเพิ่มพลังให้ฉันได้เยอะเลย มันทำง่ายมากเลยนะคะ มันดูน่ากินมากเลยค่ะ ผมจะอ้วกแล้วอ่ะ ไม่มีอะไรดีต่อสุขภาพเท่าสมูทตี้แก้วนี้แล้วนะคะ แอนโทนี นายน่าจะลองหน่อยนะ ตามสบายเลย หวังว่าผมจะรอดนะ เอ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย หวังว่ามาสก์หน้าอันเนี้ยจะช่วยฉันได้ อะไรอ่ะ ฉันจะจัดการสิวแบบนี้ได้ยังไง เป็นไปไม่ได้ ทำไงดีอะหายนะชัดๆ ฉันจะบีบมันดีไหม หรือจะปล่อยมันไว้แบบนี้ อุ๊ปส์ ฉันว่าฉันต้องซื้อกระจกบานใหม่แล้ว ฉันไปออกกำลังกายก่อนดีกว่า การออกมาเดินเล่นกับน้องหมาตัวน้อยเป็นอะไรที่ดีมาก มันจะทำให้คุณอารมณ์ดีมากเลยล่ะ พลูโต พวกเราจะไปไหนต่อดี เราไปหาที่อุ่นๆกันหน่อยดีไหมโอ้ไม่นะ ไม่เอาแบบนี้นะ ฉันต้องลองเปลี่ยนมาหน่อยแล้ว ภูเขางั้นเหรอ ฉันเพิ่งไปมาเองอะ เวเนซ่าเนี่ยสามารถไปเที่ยวได้รอบโลก เธอไม่จำเป็นต้องเดินออกไปนอกบ้านเลยล่ะ ฉันว่าวันนี้พอแล้วละเนาะ ถึงเวลาที่ฉันต้องเตรียมตัวไปโรงเรียนละ มันก็ดูดีอยู่นะ แต่ฉันว่าฉันต้องเก็บชุดนี้ไว้ไปใส่งานพรอมแล้วล่ะ แบบนี้ดีขึ้นเยอะ ทุกคนต้องสนใจฉันมากแน่นอน ทุกเช้าฉันและบอดี้การ์ดจะออกมาวิ่งรอบๆคฤหาสน์ทุกวันเลย มันดีต่อร่างกายของคุณมากเลยนะ ตอนนี้พวกเราต้องหยุดพักกันก่อนละ มาหาอะไรกินหน่อยดีกว่านะ สุดท้ายก็หยุดสักที ขนมแบบนี้เป็นทางเลือกที่ดีมาก แอนโทนีทำมันนู้นสิ แอนโทนีทำมันนี้สิ เอาอีกแล้วเหรอ ฉันว่าแค่คำเดียวก็พอแล้วล่ะค่ะ แค่นี้ฉันก็มีแรงวิ่งต่อแล้ว อะไรกันเนี่ย เอาอีกแล้วเหรอ ฉันทนต่อไปไม่ไหวแล้วนะ ฉันต้องขอลาพักผ่อนสักหน่อยแล้ว ตอนนี้ที่กดป๊อแป๊ะมันคงจะเอาไปแล้วล่ะ โอ้เขาต้องมาขโมยเครื่องประดับฉันแน่เลย ยังไงเขาก็ตามฉันไม่ทันหรอก ฉันน่ะฝึกวิ่งทุกเช้า นี่เธอไม่รู้จักวิธีการเคาะประตูหรือไงฮะ นี่มันที่ส่วนตัวของฉันนะ ไม่เกรงใจกันบ้างเลย เดี๋ยวฉันต้องเตรียมของที่จำเป็นสำหรับการไปโรงเรียนหน่อยละ ตุ๊กตาคุณแม่ขายาว แว่นตาสุดโปรด น้ำหอมสุดหรู ฉันจะต้องตัวหอมเสมอเลย แล้วก็พลูโต เจ้าทีนะที่รัก แต่ฉันพานายไปด้วยไม่ได้หรอก แต่ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวฉันก็กลับมาแล้ว แหม ตอนนี้ฉันก็พร้อมจะไปเอาชนะใจหนุ่มๆทุกคนที่วิทยาลัยแล้ว ขอเรียกแท็กซี่ก่อน ฉันว่ารถบัสน่าจะมาแล้วนะ ฉันจะพลาดไม่ได้เลยอะกระเป๋าฉันอยู่ไหนอะโอ้ย มีคนขโมยของฉันไปหรือเปล่านะ หนังสือ เงิน$2 สไลม์ แว่นตาเก่าๆ ที่จริงแล้วมันมีค่ามากเลยนะ โอ้โอ เอาอีกแล้วเหรอเนี่ย รถบัสมาถึงแล้วล่ะ รอผมด้วยสิครับ ผมมาแล้ว ทำไมฉันต้องจัดกระเป๋าเองด้วยนะ ฉันต้องเอากระเป๋าเครื่องสำอางไปด้วย เอาโทรศัพท์ไป2เครื่องเลยแล้วกัน เผื่อแบตหมด แล้วก็ต้องเอาเงินไปด้วยนิดหน่อย ฉันต้องเอาตั๋วเครื่องบินไปด้วย เผื่อว่าอยากจะบินไปกินมื้อเที่ยงที่ต่างประเทศอ่ะ ฉันต้องเอาเครื่องประดับไปด้วยนะ ทุกคนจะได้รู้ว่าฉันนี่แหละคือราชินีตัวจริง โอ้เกือบลืมเอาแก้วน้ำส่วนตัวไปเลย นี่แหละรองเท้าแตะสุดโปรด ใส่สบายมากๆ แถมยังแพงที่สุดในคอลเลกชันเลยล่ะ ฉันอยากเอามันไปด้วยจังเลยอะแต่ว่ากระเป๋าน่าจะใส่ไม่พอละ งั้นวันนี้ไม่ต้องเอาไปแล้วกัน โชคดีนะที่คุณพ่อคุณแม่สร้างวิทยาลัยไว้ข้างๆบ้านของพวกเราอรุณสวัสดิ์ทุกคนหวัดดีจ้ะไปนั่งได้เลยนะจ๊ะนั่งได้เลยจ้าหวัดดีจ้ะ แฟนๆพวกนี้อีกแล้วอ่ะเนี่ย พวกเธอทำการบ้านกันมาแล้วใช่ไหม คุณวอลเกอร์เหรอครับ นี่มันไม่ใช่ห้องนั่งเล่นเหรอไม่ใช่หรอกครับเนี่ยมันวิทยาลัยของเราเนี่ยถ้าลูซี่ลูกสาวของฉันทำตัวไม่ดีเนี่ยคุณโทรเรียกคุณพ่อคุณแม่ของเธอได้เสมอเลยนะฉันอยู่นี่เสมอคุณพ่อทำฉันขายหน้ามากเลยอะวันนี้เราจะมานำเสนอวิธีการเอาตัวรอดในป่ากันนะจ๊ะลูซี่เตรียมตัวมาแล้วใช่ไหม เฮ้ยฉันลืมทำการบ้านไปเลย แต่ฉันมีไอเดียดีๆแล้วแอนโทนีช่วยจัดการทีได้เลยครับ หนูน่าจะต้องใช้เวลาเตรียมตัวใช่ไหมไม่ต้องห่วงนะพวกเรามาพบกับนักเดินทางและนักธรรมชาติตัวจริงอย่างคุณเรย์ฟ็อกกันเลยดีกว่านะครับวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการเอาตัวรอดเวลาที่พวกคุณอยู่ในป่าและวิธีจัดการถ้าเกิดถูกงูกัดกันนะครับ ว้าวน่าสนใจมากเลยอะคุณมีเวลาแค่5 นาทีเท่านั้นนะครับ ผมว่าผมต้องแพ้ของพวกนี้แน่เลยโทษทีอะผมต้องไปก่อนแล้วนี่ค่าจ้างของนายขอบคุณมากเลยครับเดี๋ยวผมต้องโทรเรียกรถพยาบาลด่วนเลยฉันชอบการนำเสนอของเธอมากเลยเฮ้ยฉันอยากมีเพื่อนแบบนี้บ้างจังเวเนซ่าตาหนูแล้วนะจ๊ะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์พวกเราบ้างล่ะคุณต้องชอบมากแน่เลยค่ะงั้นตอนนี้เรามาใส่แว่นตา3มิติกันก่อนดีกว่านะคะ นี่ของคุณค่ะคุณโรเจอร์ไม่ต้องห่วงนะคะฉันมีให้ทุกคนเลยนี่มันดูไม่ได้เลยอะของฉันมันเป็นทองคำด้วยนะไม่มีรสนิยมมาซะเลยเฮ้ยฉันคิดถึงตอนเป็นเด็กจังอะ ว้าวเอฟเฟกต์นี่มันเจ๋งมากเลยแล้ววันนี้หนูจะมานำเสนออะไรเหรอ โอ้เกือบลืมไปเลยค่ะหนูเตรียมทุกอย่างไว้พร้อมแล้วแป๊บนะคะ หนูซื้อจอพิเศษมาเพื่องานนี้เลย ใส่แว่นตาได้เลยค่ะฉันเอาป๊อปคอร์นมาให้ทุกคนด้วยนะนี่คือสารคดีเรื่องคนไม่ค่อยมีเงินที่อยู่ในธรรมชาตินะคะ น่าคุ้นๆอยู่นะในวิดีโอทุกคนกำลังจะได้เห็นคนไม่ค่อยมีเงินที่กำลังล่าเหยื่ออยู่นะคะจับได้แล้วล่ะนั่นมันฉันนี่นะเจ๋งมากเลยอะตอนนี้ฉันได้เป็นดาราแล้วเหรอเยี่ยมไปเลยวาเนซ่างานของหนูดูดีมากเลยนะ ขอบคุณมากเลยนะคะหนูตั้งใจมากเลยค่ะ หนูว่าไปได้เลยนะหวังว่าทุกคนจะได้ความรู้จากการดูสารคดีเรื่องนี้นะเนทตอนนี้ตานายแล้วมาหน้ากระดานได้เลย เฮ้ยในที่สุดก็ถึงตาผมสักทีวันนี้ผมจะมาสอนทุกคนแยกขยะกันนะครับผมจะได้มีข้าวกินไงนี่นายเอาถังขยะมาทำไมกันเนี่ย ทุกคนมักจะแยกขยะกันผิดเสมอเลย เดี๋ยวผมจะสอนทุกคนเอง นี่ครับมีคนทิ้งแอปเปิลลงไปในกล่องพลาสติกรีไซเคิลด้วย แบบนี้ไม่ได้เลยนะต้องเอาไปใส่ไว้ในกล่องเศษอาหารนะครับอิวนี่เขาจริงจังปะเนี่ยคุณคิดว่ากระดาษควรจะอยู่ในกล่องใบไหนเลยครับมีคนทิ้งมันลงมาในกล่องพลาสติกรีไซเคิล แบบนี้ไม่ได้เลยนะพวกเราสามารถเอากระดาษพวกนี้มาทำเป็นสมุดจดแบบนี้ได้ด้วยนะครับพลาสติกพวกนี้มันควรจะอยู่ในกล่องพลาสติกรีไซเคิลนะนี่มันแปลกมากเลยอะทุกคนจำได้หรือยังครับตอนนี้เรามาสรุปกันเลยดีกว่า ไม่นะ อย่าทำแบบนั้นเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้ขอโทษทีนายเต็มที่ไปเลยก็แล้วกันอย่างที่คุณเห็นนะครับในกล่องใบนี้ควรจะมีแค่เศษอาหารแบบนี้เท่านั้นผมจะได้เอามันไปกินไงโอ้ยฉันหายใจไม่ออกแล้วอะเดี๋ยวฉันจะไปฟ้องคุณพ่อพวกเขาเป็นอะไรกันนะ รีบทำความสะอาดที่นี่เดี๋ยวนี้เลย กระเป๋าฉันต้องเหม็นมากแน่ๆแล้วผมได้เกรดอะไรเหรอครับคุณยังไม่ได้บอกผมเลยอะ ฉันต้องรีบโทรหาพนักงานทำความสะอาดแล้ว สงสัยฉันต้องทิ้งเสื้อผ้าพวกนี้แล้วอะ ขนาดน้ำหอมยังช่วยไม่ได้เลยอย่ามายุ่งกับฉันนะ ทำไมพวกเขาต้องทำตัวแบบนั้นด้วยอะพวกเขาแปลกจริงๆฉันไม่ได้ช้อปปิ้งมาตั้ง4 ชั่วโมงแล้วอะฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะแต่ของพวกนี้มันน่าเบื่อมากเลย ฉันมีของพวกนี้หมดแล้วอะ ฉันจะเจออะไรที่มันดูน่าสนใจบ้างไหมเนี่ย แบบนี้ฉันมีเป็น10 อันแล้วอะน้ำหอมแบบนี้ฉันก็ยกให้คนรับใช้ไปตั้งนานละแล้วเครื่องประดับพวกนี้ล่ะเพชรที่เล็กกว่า100 กะรัตมันเหมาะสำหรับคนไม่ค่อยมีเงินเท่านั้นแหละนี่ระวังหน่อยสิครับคุณรู้ไหมว่ามงกุฎอันนี้ราคาเท่าไหร่ถ้าคุณทำพังเนี่ยคุณคงไม่มีเงินจ่ายแล้วนะ นั่นไม่ใช่ปัญหาของฉันหรอกนะ โอ้ขอโทษทีนะครับผมรู้แล้วละว่าอะไรที่จะทำให้คุณตื่นเต้นได้นี่เป็นแว่นตา VR รุ่นล่าสุดของเราเลยนะครับแล้วมันพิเศษตรงไหนกันล่ะ พวกเราอัปโหลดเกมเข้าไปแล้วนะครับ ไหนฉันขอลองดูหน่อยสิ เดี๋ยวคุณจะได้เข้าไปอยู่ในโลกเสมือนจริงแล้วล่ะครับ หวังว่ามันจะดูดีนะ อ๋อชีวิตตั้งแต่เกิดจนตายในเวลา24 ชั่วโมงงั้นเหรอนี่มันเกมจริงๆหรือเปล่าเนี่ยงั้นเรามาเริ่มเลยดีกว่า โอ้ในนี้มืดมากเลยอะหายใจลึกๆนะครับที่รักผมอยู่กับคุณแล้วเบ่งต่อเลยครับมันเจ็บมากเลย ที่รักคุณจะทำมือผมหักแล้วเนี่ยคุณเล่นของเล่นคลายเครียดนี้ดีกว่านะครับน้องกระรอกน้อยต้องช่วยคุณได้แน่นอน ยินดีด้วยนะครับคุณมีลูกผู้หญิงครับ เยี่ยมไปเลยที่รักคุณทำได้แล้วขอบคุณมากเลยนะครับหมอสวัสดีจ้าลูกรักงั้นพวกเราเรียกเธอว่าลูซี่ก็แล้วกันนะครับนี่มันฉันเหรอเนี่ย ฉันไม่เคยเห็นเลยแบบนี้มาก่อนเลยอะ งั้นฉันว่าฉันซื้อแว่นตานี้ดีกว่าผมดีใจมากเลยครับที่คุณชอบมันเดี๋ยวผมจัดการให้เองนะครับงั้นตอนนี้ฉันกลับไปเล่นต่อดีกว่า เจ้าหนูน้อยของฉันซนมากเลยล่ะฉันว่าโตไปเธอต้องได้เป็นนักกีฬาแน่นอน ลูกรักหนูสนุกไหมจ๊ะตอนที่ตัวเล็กแบบนี้มันก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะเนี่ยแปลกมากเลยล่ะเธอมองอะไรอยู่นะฉันมีโจทย์ใหม่แล้วล่ะฉันไม่ยอมให้คุณแม่เอาฉันไปใส่เปลแล้วนะ นี่มันง่ายมากเลยล่ะลูซี่หนูจะไปไหนเหรอจ๊ะเดี๋ยวก่อนสิทำไมคลานหนีแม่เร็วมากเลยอะยังไงคุณแม่ก็จับหนูไม่ได้แล้วค่ะ <laughs> โอ้แม่เริ่มกลัวแล้วนะเนี่ยงั้นตอนนี้พวกเรามาเล่นซ่อนแอบกันดีกว่าค่ะ โอ้ฉันว่าตอนที่เธอโตขึ้นเธอต้องแสบมากแน่เลย ใจเย็นก่อนนะวิกกี้เธอต้องจัดการได้แน่นอน ยังไงเธอก็ไม่หนีไปไหนแล้วนะ มาสักทีสนุกไหมจ้าลูกรักตอนนี้ถึงเวลามาพักผ่อนกันแล้วนะอย่าวิ่งหนีไปไหนอีกล่ะ เดี๋ยวแม่จะไปทำมื้อค่ำให้เอง ตอนนี้แม่ต้องพักก่อนแล้ว เธอไปแล้วใช่ไหมเนี่ยถึงเวลาโจทย์ใหม่ของฉันอีกแล้วล่ะฉันต้องออกไปจากเปลอันนี้ให้ได้ มันสูงมากเลยอะ โอเคฉันว่าตอนนี้มันน่าจะเล็กเกินไปแล้วนะ ว้าว ฉันชอบการแต่งห้องนี้มากเลยอะ ลูกรักถึงเวลาไปโรงเรียนแล้วนะลูกเร็วเข้ารีบเตรียมของเร็วเดี๋ยวก็ไปสายแล้วจ้ะค่ะค่ะฉันต้องหาของพวกนี้งั้นเหรองั้นพวกเรามาเริ่มเลยดีกว่านะ โอ้หวัดดีสตีฟนี่แหละหนังสือที่ฉันต้องการ ฉันต้องเอาเงินค่าขนมไปด้วยนี่นา แล้วฉันก็ต้องหาอีกอย่างหนึ่งด้วย คราวหลังฉันต้องเอากล่องดินสอของฉันไปเก็บไว้ที่อื่นแล้วล่ะ โอ้ตอนนี้ฉันเตรียมหนังสือเรียบร้อยแล้วแล้วก็เอาเงินไปแล้วด้วยเรียบร้อยแล้วล่ะ คุณรอสเขาไม่ควรให้เอฟฉันแล้วนะ ว้าว โอ้ลูซี่เธอแต่งตัวอะไรของเธออะ ฉันก็โตเร็วเหมือนกันนะเนี่ย ฉันยังไม่ทันได้เปลี่ยนชุดเลยอะแล้วเธอจะไม่แนะนำให้ฉันรู้จักเพื่อนใหม่หน่อยเหรอ <laughs> เขาพูดเรื่องอะไรของเขานะทำไมสิวมันเม็ดใหญ่ขนาดเนี้ย ฉันเกือบลืมข้อเสียของการเป็นวัยรุ่นไปเลยอะ เยี่ยมเลยตอนนี้ก็ไม่เห็นอะไรแล้วล่ะชุดของฉันก็น่ารักดีเหมือนกันนะเนี่ยมันน่ารักเกินไปหรือเปล่าฉันไม่ได้อยากเป็นสาวสายแบ๊วนะไหนมาดูหน่อยสิว่าในตู้ล็อกเกอร์ของฉันมีอะไรบ้างนะ ฉันว่าชุดนี้มันก็คงจะดูดีอยู่แหละ ว้าวนี่เธอก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยเจ๋งไปเลยลูซี่ถึงเวลาที่ฉันจะได้มาชิงตำแหน่งราชินีของโรงเรียนนี้แล้ว พวกเราต้องเหมาะสมกันมากแน่เลย ฉันเลือกอะไรได้บ้างนะฉันจะเรียนหนักเพื่อจะได้เป็นนักเรียนดีเด่นหรือจะโดดเรียนเพื่อหาความสนุกดีล่ะฉันจะไม่ยอมนั่งเบื่ออยู่กับการนั่งเรียนในห้องหรอกฉันมาอยู่นี่ได้ไงกันเนี่ยปล่อยฉันออกไปเดี๋ยวนี้นะนี่ไม่ใช่ความผิดฉัน โอ้ฉันมีเพื่อนร่วมห้องขังคนใหม่แล้วเหรอเนี่ยสร้อยคอของเธอก็ดูแพงอยู่นะส่งมาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย นี่มันต้องเป็นแบบนี้จริงๆเหรอเนี่ยโอ้ฉันว่าฉันต้องรีบสตาร์ทก่อนแล้วล่ะพิวโชคดีนะที่เกมนี้มันมีฟีเจอร์นั้นด้วยอะตอนนี้ฉันตั้งใจเรียนหนังสือก่อนดีกว่า ลูซี่แอนดริวเขาส่งจดหมายมาให้ฉันด้วยเหรอเขาเขียนอะไรของเขานะ คุณจะออกไปเที่ยวกับผมไหมครับงั้นเหรอเขาก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ยได้สิจ๊ะงานเสาร์เนี้ยพวกเราไปดูหนังกันดีกว่าเนาะเยี่ยมไปเลยครับ คุณพ่อคุณแม่คะหนูกลับมาแล้วค่ะ โอ้ลูกรักยินดีต้อนรับกลับบ้านนะลูกหนูมีคนมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักด้วยนะคะนี่คือแอนดริวค่ะสวัสดีครับว่าไงครับที่รักพวกเราทำไงกันดีเลยคะนี่คุณแม่ทำอะไรอะคะนายอยากได้อะไรก็เอาไปเลยนะออกไปเดี๋ยวนี้เลยคุณแม่คะคุณแม่เอาไปให้เขาทำไมอะพวกเราไม่มีอะไรเหลือแล้วล่ะหนูว่าคุณแม่น่าจะเข้าใจผิดแล้วนะคะนี่แฟนหนูเองค่ะหนูรักเขามากเลยนะคะ อะไรนะลูกสาวของฉันจะคบกับหนุ่มอันธพาลแบบนี้นะหรอจะเอาแบบนี้เหรอคะทุกคนจะขัดขวางความรักหนูใช่ไหมงั้นเดี๋ยวหนูจะไปแต่งงานกับเขาเองและไม่ต้องมาห้ามหนูเลยนะคะ พีทลูกรักอย่าทำแม่เสียใจเลยนะลูกฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยค่ะดื่มน้ำก่อนนะครับที่รักลูกสาวของเรากำลังจะแต่งงานแล้วเหรอดูสิจ๊ะหนูทำให้คุณแม่เสียใจแล้วนะทำไมคุณไม่ย้ายไปอยู่กับผมเลยล่ะครับไอเดียนั้นเจ๋งไปเลยค่ะนี่พวกคุณจะดราม่าอะไรกันครับเนี่ย เดี๋ยวหนูจะไปอยู่กับคู่หมั้นของหนูแล้วนะคะ พวกเราต้องมีความสุขกันมากแน่นอน พวกเราก็แค่พยายามจะดูแลหนูนะจ๊ะ เดี๋ยวจากนี้ไปผมดูแลเองครับ ส่งเครื่องประดับพวกนั้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่ครับ เอาไปให้หมดเลยนะ ฉันแค่จะ shake hand กับเขาเองอะ แล้วพวกคุณจะได้เห็นว่าพวกคุณเข้าใจผิด ลาก่อนนะครับ ลูกสาวของพวกเราโตเร็วมาก เธอโตเร็วเกินไปหรือเปล่าเนี่ย พวกคุณพร้อมจะดูแลกันและกันหรือยังครับ พวกคุณต้องอยู่ด้วยกันไม่ว่าจะยามทุกข์หรือยามสุข ฉันว่าเธอเลือกผิดแล้วล่ะ ฉันจะเปลี่ยนใจเธอได้ยังไงกันนะ ดูสิ คุณจะรับแอนดรูว์เป็นสามีของคุณ และจะรักเขาไปจนกว่าเกมจะแยกพวกคุณออกจากกันหรือเปล่าครับ แน่นอนค่ะ รับค่ะ แอนดรูว์แล้วคุณล่ะครับ รับครับ เย้ ฉันว่าเธอคงไม่เปลี่ยนใจแล้วแล้วเนาะ นี่เค้กวันเกิดของพวกคุณนะครับ มันสวยมากเลย แต่ฉันไม่อยากกินของหวานนะสิ เดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปเอาอย่างอื่นมาให้ รับฮอทดอกหน่อยไหมครับ อิวไม่เอาอ่ะ แหมแล้วถ้าเป็นไอศครีมสุดโปรดของคุณเลยครับ เออฉันว่าวันนี้ไม่เอาดีกว่าจ้ะ ก็ได้ครับ ปลาแห้งหน่อยไหมครับ เอาสิคะ ฉันอยากกินมันมาตั้งนานแล้วล่ะเฮ้ยสุดท้ายผมก็ทำได้สักที ที่รักดูพุงของคุณสิครับ คุณพูดเรื่องอะไรของคุณนะคะ นี่ฉันท้องแล้วเหรอเนี่ย ยินดีด้วยนะครับ ไม่ต้อง panic ไปนะครับ ถอยหน่อยสิครับคุณผู้หญิง ผมขอยืมรถเข็นคุณหน่อยได้ไหมครับ ฉันจะคลอดแล้วนะ พวกเราเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วล่ะ แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมจัดการให้ คุณนั่งนี่ก่อนก็แล้วกัน แต่คุณสมิธต้องใช้วีลแชร์ของเธอนะคะ ตอนนี้พวกเราต้องการใช้มันด่วนมากเลยครับ นั่งได้เลยครับ เขาเยี่ยมไปเลยล่ะ โอ้ ดูเหมือนว่ามีคนแอบชอบผมแล้วล่ะ แต่ว่าผมมีภรรยาแล้วนะฉันขอเบอร์หน่อยได้ไหมจ๊ะ ที่รัก พวกเราต้องไปโรงพยาบาลด่วนเลยครับ งั้นผมขอกินเค้กอันนี้นะ ผมอยู่นี่แล้วครับ อย่าทำมือผมหักซะก่อนนะ นี่ครับ เอาเจ้ากระรอกน้อยไปด้วยดีกว่า มันน่าจะช่วยคุณได้ จริงด้วยค่ะ คุณต้องหายใจลึกๆนะครับ โอ้ คุณหมอครับ มาแล้วเหรอครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ การคลอดเป็นไปได้ด้วยดีครับ ลูกของเราจะคลอดแล้วนะครับ ผมรู้อยู่แล้วล่ะครับ พวกเราสามารถเลือกเพศลูกของเราได้ด้วยเหรอเนี่ย งั้นพวกเราให้เขาเป็นเด็กผู้ชายดีไหมครับ แต่ฉันอยากได้ผู้หญิงมากกว่า นี่คือลูกสาวของคุณนะครับ งั้นฉันตั้งชื่อเธอว่าเอลิซากันแล้วกันนะคะ โอ้ ผมรู้สึกไม่ค่อยดีเลยอะคุณอยากให้ผมช่วยถ่ายรูปให้ไหมครับ ได้สิครับ พูดคำว่า challenge ด้วยนะ challenge ฉันจำตอนนั้นได้ มันอย่างกับเพิ่งจะผ่านไปเมื่อวานเลยล่ะ ลูกรัก นี่คุณแม่มาทำอะไรในห้องของหนูอะคะ แม่เอาไอติมมาให้นะลูก หนูไม่ชอบกินมันหรอก อย่าเอาเข้ามาอีกนะคะ ก็ได้จ้ะ หนูอยากให้แม่ช่วยสอนการบ้านให้ไหม อู้นี่มันซึ้งมากเลยล่ะ ในห้องเนี้ยห้ามคุณแม่เข้ามานะคะ หนูว่าคุณแม่ไปก่อนดีกว่าค่ะ งั้นก็ได้จ้ะ บ๊ายบายค่ะ โอเคลูซี่ใจเย็นก่อนนะ เด็กวัยรุ่นเขาก็เป็นแบบนี้แหละ ฉันจะ restart ใหม่ดีไหมนะแหมไม่เอาดีกว่ายังไงฉันก็รักลูกสาวของฉันในแบบที่เธอเป็นอยู่แล้วไหนมาดูหน่อยสิฉันยังเหลือเวลาอีกเท่าไหร่นะแปลกมากเลยฉันไม่เห็นจะมองเห็นอะไรเลยอะนี่ฉันสายตาไม่ดีแล้วเหรอเนี่ยโชคดีนะที่เอาแว่นของคุณแม่มาด้วยอะ โอ้ฉันเหลือเวลาอีกไม่มากแล้ว เกมใกล้จะจบแล้วสิ โอ้ ตอนนี้ฉันแก่แล้วเหรอ ชีวิตของฉันก็ดีเหมือนกันนะ มันเป็นเรื่องราวที่น่าจดจำมาก แถมยังสนุกมากเลยด้วย แอนดริวฉันไม่เคยเสียใจเลยที่ได้แต่งงานกับคุณค่ะ ใช่แล้วล่ะ ท่าทางจะถึงเวลาของฉันแล้ว นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตฉันเลยนี่ครับตรงนี้เป็นโซน VIP เลยนะครับเยี่ยมไปเลยล่ะเจมส์ให้ทิปเขาหน่อยสิเอาไปเลยครับโอ้ขอบคุณมากเลยครับไม่จำเป็นแล้วครับฉันต้องตรวจทุกอย่างก่อนแล้วล่ะ เฮ้นี่ของคุณนะครับ น่าตื่นเต้นมากเลยอะชุดนี้มันสวยมากเลยโอ้ฉันพูดเรื่องอะไรของฉันเนี่ยนั่นมันบอดี้การ์ดของเธอนี่นาสงสัยฉันต้องไปจัดการกับเธอหน่อยแล้วนี่มันบัตรเชิญ Squid Game สุดหรูนี่นาฉันนี่โชคดีจัง ฉันก็ได้บัตรเชิญไปเล่น Squid Game เหมือนกันแหละ ฉันว่านายอย่าเข้ามาใกล้เลยดีกว่านะ ลูซี่จริงหรือเปล่าครับที่คุณได้รับเชิญให้ไปเข้าร่วมเล่น Squid Game ด้วยใช่แล้วล่ะค่ะเดี๋ยวฉันจะไปเล่นเกมนั้นด้วยแล้วก็ต้องชนะแน่ๆทำไมมันช่างเหมาะเจาะขนาดนี้นะ สัญญาณฉุกเฉินนี่เหรอฉันยังไม่ได้นอนเลยอะโอ้โอฉันต้องรีบหน่อยแล้วหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะนายโดนจับแล้วยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้เลยนี่มันกล้วยไงเหรอ <laughs> นายเป็นตำรวจจริงๆปะเนี่ยแน่นอนก็ใช่อะสิเนี่ยบัตรของฉันแบบนี้ชัดหรือยังโอ้นี่คุณจริงๆเหรอครับขอโทษทีนะครับผมเข้าใจผิดอะใช่แล้วฉันโหดมากเลยด้วยนะครับคุณเป็นตำรวจที่เจ๋งที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาเลย บัตรนี้มาจากไหนกันเนี่ยเฮ้กลับมาก่อนสินี่พวกเขาเตรียมรถมารับฉันด้วยเหรอจริงจังปะเนี่ยโอ้ฉันว่ามันน่าจะเป็นของฉันนะโอ้ขอบคุณมากเลยว้าวจริงจังปะเนี่ยพวกนายไม่ต้องทำแบบนั้นก็ได้นะฉันอยากให้ทุกคนเคารพฉันแบบนี้จัง อย่ามาขวางทางสิขอให้สนุกกับการเดินทางนะครับคุณลูซี่ ฉันก็ได้เงินค่าจ้างดีเหมือนกันนะเนี่ยจริงๆแล้วพวกเขาก็รู้จักวิธีการต้อนรับผู้เข้าแข่งขัน VIP อย่างฉันเหมือนกันนะ ทำไมวันนี้ฉันโดนแบบนี้อีกแล้วอ่ะ นี่เปิดประตูเดี๋ยวนี้เลยนะ พวกเขาต้องล้อฉันเล่นแน่เลยเฮ้ยแม่สงสัยฉันต้องใช้สกูตเตอร์แล้วล่ะ สงสัยต้องหาทางจาก GPS หน่อยแล้วฉันเนี่ยเก่งเรื่องเข็มทิศกับแผนที่แบบนี้อยู่แล้วล่ะโอเคงั้นพวกเราไปกันเลยดีกว่าพวกเรามีของหวานสูตรพิเศษมาบริการด้วยนะครับคุณผู้หญิงดูน่ากินจังเลยอ่ะขอบคุณมากเลยนะ และนี่เป็นค็อกเทลขึ้นชื่อจากทางบาร์เทนเดอร์ของเรานะครับพวกเขาบริการดีจังฉันต้องไปเองหรือเปล่าเนี่ย โอ้ฉันว่าคราวนี้เขาต้องมารับฉันแน่เลย นี่พวกเขาไม่เปิดประตูให้ฉันด้วยเหรอ สงสัยฉันต้องทำเองแล้วล่ะ คุณอยากรับน้ำอัดลมหน่อยไหมครับ งั้นฉันเอาอันนึงก็แล้วกัน วันนี้ฉันตื่นเต้นจนคอแห้งไปหมดแล้วเนี่ย ดีขึ้นเยอะเลยทำไมตอนนี้ฉันง่วงแบบเนี้ยเหลืออีกแค่ไม่กี่ไม้เอง โอ้ โทษทีนะครับ คุณตำรวจ คุณโอเคหรือเปล่าครับ หัวฉันมันเจ็บมากเลยอะวันนี้ฉันก็ยุ่งเหมือนกันนะเนี่ย สงสัยต้องพักผ่อนหน่อยแล้วล่ะ โอเค เทเลอร์อย่าเพิ่งหลับนะ โอ้ เธออยู่นี่เอง ยินดีต้อนรับนะครับได้โปรดขอบัตรด้วยครับ จ้าได้เลย นี่จ้ะตอนนี้ผมต้องจัดการตรวจสอบทุกอย่างก่อน โอเค ถูกต้องแล้วครับ คุณผ่านการตรวจสอบแล้วนะครับ นายคงไม่เคยเจอใครเหมือนฉันสินะ ฉันเนี่ยมีเอกลักษณ์สุดๆเลย ผมว่าพวกเราเข้าไปข้างในกันดีกว่านะครับ ทำไมมันนานแบบนี้เนี่ย ฉันมาแล้วล่ะ ฉันนี่แหละวิกสุดหล่อตัวจริง แล้วนี่บัตรทองคำที่ฉันได้มา รอสักครู่นะครับ ผมต้องตรวจทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อน ครับ ใช่แล้วล่ะครับ คุณจริง ๆ ด้วยนะเนี่ย เข้าไปได้เลยครับ แล้วคุณจะยังยืนอยู่ทำไมเลยครับ รีบไปสิครับ ทำไมเขาไม่จูบมือฉันนะ แปลกมากเลย เขาไปไหนของเขาเนี่ยผู้เข้าแข่งขันทุกคนมากันแล้วนะ ขอโทษที่มาสายนะครับ ทำไมคุณมาช้าจังเลยอะแล้วบัตรเชิญคุณอยู่ไหนล่ะครับ ผมหลงทางนิดหน่อยอะผมต้องตรวจให้แน่ใจก่อนนะว่านี่เป็นคุณตัวจริง ช่วยโพสท่าให้เหมือนในรูปทีสิครับ เอาจริงปะเนี่ย ก็ได้ครับ ใช่แล้วล่ะ เร็วเข้า ไปได้แล้วครับ ทุกคนกำลังรอคุณอยู่เลย ฉันได้เลขประจำตัวที่สวยมากเลย ฉันว่าเงินที่ฉันจ่ายไปก็คุ้มค่าอยู่เหมือนกันนะ เฮ้อทำไมแสงมันจ้าแบบเนี้ย โอ้ ขอโทษทีนะ ฉันว่าเพชรวิบวับบนป้ายของฉันคงจะสว่างไปหน่อยอะคุณรู้เลยไหมครับ คุณเนี่ยหยิ่งมากเลยนะ คุณคิดว่าคุณเจ๋งกว่าคนอื่นมากเลยใช่ไหม ฉันก็ว่างั้นแล้วจ้ะสวัสดีครับทุกคน นี่แล้วหมายเลขของนายอยู่ไหนอะนี่เขาไม่มีเงินจนเขาไม่ได้มันมาเลยเหรอ จริงด้วยอะแล้วหมายเลขของผมไปไหนแล้วนะ ฉันว่าต้องอยู่ในถังขยะแน่เลย ผมลืมไปเลยนะเนี่ย ขอโทษทีนะพวก <laughs> นี่มันกระดาษลังงั้นเหรอ ฉันว่าฉันเข้าใจสถานะของนายแล้วล่ะ ผู้เข้าแข่งขันทุกคน เตรียมตัว นี่มันอะไรกันเนี่ย นี่ นายสี่เหลี่ยม ผมกำลังฟังอยู่ครับ นายรู้แล้วใช่ไหมว่าต้องทำยังไง นี่ค่าจ้างของนาย รับทราบครับ ฉันต้องชนะแน่นอน ฉันนี่แหละนักกีฬาตัวจริง ไฟแดง แหมเริ่มกันได้เลยนะ รีบมาเลยครับ คุณลูซี่ โอเค ไม่เห็นต้องรีบเลย เธอทำแบบนั้นได้ยังไงกันนะ ดูเหมือนว่าคุณตุ๊กตาจะมองไม่เห็นเธอเลยอะฮะ ฉันเข้าที่หนึ่งเลยนะ ฉันจับตาดูทุกคนอยู่นะ แบบนี้ฉันต้องแพ้แน่ นี่นาย นายที่ใส่ชุดสีส้มอะเอาเงินนี่ไปเลย เราช่วยทำอะไรสักอย่างสิ โอ้ นี่มันก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย งั้นได้เลยครับ นี่แล้วโอกาสของฉัน มันง่ายมากเลยล่ะ แบบนั้นมัน work ด้วยเหรอ เจ๋งไปเลย แบบนี้ผมต้องผ่านแน่นอน 700 800 โอ้ ฉันลืมเปิดเครื่องไปเลยอะไฟแดง โอ้ไม่นะ เหลือเวลาอีกไม่มากแล้ว ฮือเมื่อไหร่ฉันจะได้ไปพักสักทีอะโอ้ตกใจหมดเลย ผมทำได้แล้วล่ะ วู้ฮู้คุณเห็นนั่นไหมครับ ผมชนะด่านนี้แล้ว แหมเยี่ยมไปเลยครับคุณลูซี่คุณทำได้ดีมากฉันก็ทำได้ดีเหมือนกันนะเอ๊ะงั้นเรามาจัดปาร์ตี้กันหน่อยไหม ยาฮูใช่แล้วล่ะปาร์ตี้เลเซอร์ แล้วฉันต้องไปเจออะไรต่อนะนี่คือโจทย์ใหม่สำหรับพวกคุณในนี้มีอะไรกันเนี่ยคุกกี้ธรรมดางั้นเหรอแต่ว่าฉันมีหมายเลขทองคำด้วยนะฉันดูเหมือนเป็นคนไม่ค่อยมีเงินด้วยไงอ่ะแบบนี้ไม่ได้เลยนะโอ้ขอโทษทีนะครับเป็นเรื่องเข้าใจผิดน่ะนี่คือคุกกี้ทองคำของคุณครับโอ้โอนี่ของฉันเจ๋งกว่าเยอะเลยนั่นมันอะไรกันน่ะนายคงไม่เคยเห็นคุกกี้เพชรวิบวับสินะทำไมของของทุกคนดูเจ๋งมากเลยอะแล้วของผมอยู่ไหนกันเนี่ยอุ๊บฉันเกือบกินมันเข้าไปแล้วอะนี่ไงนี่มันรูปร่มงั้นเหรอล้อกันเล่นหรือเปล่าอะทำไมต้องเป็นผมด้วยนะไม่เห็นจะ work เลยนี่ลูซี่อย่ามากวนฉันได้ไหมเนี่ยทำไมฉันทำช้าแบบนี้นะแบบนี้ต้องไม่ work แน่นอน ต้องหาวิธีหน่อยแล้วล่ะ นี่นายคนที่ใส่ชุดแดงๆอ่ะมานี่หน่อยสิมาช่วยฉันทีนี่มันน้อยมากเลยผมต้องการเพิ่มหน่อยนะครับแต่ฉันไม่มีเงินเหลือแล้วนะงั้นพวกเรามาตกลงกันได้ไหมโอเคครับเอาไปเลยแบบนี้ต้องเร็วขึ้นแน่นอนเฮ้ยนี่พวกเขาไม่ให้เข็มฉันสักอันเลยอ่ะเนี่ยฉันไม่มีเวลาสำหรับเรื่องแบบนี้แล้วนะถ้านายทำไม่ทันนายก็แพ้ไปก็แล้วกันโอ้นี่แหละคือสิ่งที่ผมต้องการผมต้องแสดงละครสักหน่อยแล้วล่ะต้องห้ามทำให้เขารู้เลยนะ นี่นายเป็นอะไรของนายเนี่ยครับโอ้ผมเป็นลมนะครับมีเสี้ยนตำนิ้วผมด้วยอ่ะ นายนี่แปลกสุดๆในที่สุดฉันก็ทำเสร็จสักทีฉันชนะแล้วนี่ยีสาวสุดร่ำรวยดูนี่สิฉันชนะเธอแล้วนะนี่เธอยังไม่ทำอะไรอีกเหรอเนี่ยฉันว่านายคงไม่เข้าใจเรื่องนี้สินะแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมจัดการให้ วัวล่ะเรียบร้อยคุณลูซี่ครับคุณเป็นที่หนึ่งอีกแล้วนะครับวิกคุณได้ที่สองนะครับ เยี่ยมไปเลยล่ะฉันภูมิใจในตัวเองมากเลยนี่มันไม่แฟร์เลยอ่ะผมต้องรีบหน่อยแล้วรีบคิดเร็วเข้าเทเลอร์ผมจะผ่านด่านนี้ได้ยังไงกันนะใช่แล้วล่ะนี่แหละคือวิธีจัดการเรื่องนี้เธอต้องมาช่วยฉันจัดการเรื่องนี้แล้วดูนี่ให้ดีนะคุณตุ๊กตาเฮ้ยมัน work ด้วยละเรียบร้อยแล้วดูสิครับแหมนายก็ผ่านด่านนี้แล้วล่ะถึงแม้ว่านายจะเสร็จเป็นคนสุดท้ายก็ตามไปได้แล้วล่ะนี่มันง่ายมากเลยงั้นฉันเก็บเจ้าคุกกี้สี่เหลี่ยมนี้ไว้เป็นที่ระลึกกันแล้วกันเนาะนี่เป็นตัวสุดท้ายของพวกคุณแล้วล่ะใครได้เชือกเส้นนี้ไปก็ชนะไปเลยผมพร้อมแล้วครับ2-1งั้นเหรอแบบนี้พวกเราฉลองกันได้เลยอย่าร้องไห้ไปก็แล้วกันนะเพราะหนุ่มไม่ค่อยมีเงินโอ้เดี๋ยวก่อนนะ1 2เฮ้ยนี่มันไม่แฟร์เลยทำไมพวกเขามีกัน2คนเลยล่ะครับแบบนี้ฉันต้องเอาเงินไปซื้อจักรยานใหม่ได้แน่เลยอะไรนะฉันว่ามันก็แฟร์แล้วนี่ 1,200 ฉันก็คิดเหมือนคุณผู้คุมเหมือนกันนะฉันก็เหมือนกันอะไรหรอนายกลัวงั้นหรอเริ่มได้เลยผมไม่กังวลอะไรหรอกนะผมไม่เคยพลาดการออกกำลังกายอยู่แล้วล่ะเร็วเข้ารีบดึงสิวิกฉันก็พยายามแล้วนะดูเหมือนว่าเขาจะแข็งแรงกว่าที่ฉันคิดไว้อีกนะเนี่ย นี่คุณผู้คุมมาช่วยพวกเราหน่อยมาช่วยพวกเราดึงทีคุณต้องจ่ายเงินมาก่อนนะครับ งั้นนายเอาไปให้หมดเลยว้าวฉันรวยแล้วผมมาแล้วครับ เร็วเข้าพวกเราจะแพ้แล้วนะหวังว่านายจะแข็งแรงนะงั้นพวกเรามาดึงกันเลย เร็วมันก็ยากขึ้นนะเนี่ยถ้าทางผมต้องพยายามให้มากกว่านี้หน่อยแล้วล่ะ เย้ คราวนี้พวกเราต้องชนะแน่ๆ สู้ต่อไปนะ พวกเราต้องชนะแน่นอน พวกเราใกล้จะชนะเขาได้แล้วล่ะ <laughs> ดูเหมือนว่าคุณเจ้าหน้าที่เทเลอร์จะแข็งแรงมากๆเลย เพราะเขาสามารถต่อสู้กับคู่แข่งได้เป็นอย่างดีเลยล่ะ แต่ท่าทางตอนนี้เขาคงจะต้องการปาฏิหาริย์หน่อยแล้วโอ้ยแบบเนี้ยผมต้องสู้ไม่ไหวแน่เลย ผมชนะพวกเขาไม่ได้แล้วนะ โอ้นี่มันเงินเหรอเนี่ย ต้องไปเก็บมันหน่อยแล้ว นี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เขาไปเอาพลังมาจากไหนกันนะ ไม่นะ นี่ผมเจอเงิน100 ดอลลาร์ด้วยนะครับ ดูสิ ยินดีด้วยนะครับ คุณชนะเกมนี้แล้วล่ะ จริงเหรอครับ เจ๋งไปเลย ว่าแต่คุณหมายความว่าอะไรอ่ะ คุณเป็นผู้ชนะคนใหม่ของ Squid Game ไงครับ แล้วคุณก็ได้เงินรางวัลของพวกเราไปเลย เป็นไปได้ยังไงกันเนี่ย อย่างน้อยพวกเราก็ยังมีสกูตเตอร์แหละนะ แต่ยังไงพวกเราก็ยังเป็นคนไม่ค่อยมีเงินอยู่ดีอ่ะ คราวนี้ผมจะซื้อดัมเบลให้หมดเลย ชีวิตของผมต้องไม่เหมือนเดิมแน่นอน ขอบคุณมากเลยนะ คุณเทเลอร์ครับ พวกเราขอเชิญให้คุณเข้าร่วมการแข่งขันสุดยอดผู้ชนะ Squid Game ด้วยครับ จริงจังมะเนี่ย เพื่อนๆครับ คุณคิดว่าผมจะเข้าร่วมการแข่งขันดีหรือเปล่า บอกความเห็นของพวกคุณมาได้ในคอมเมนต์ด้านล่าง